สวัสดีครับทุกคนพบกับผมพี่เก่ง Chanal นะครับผม พี่เก่งพูดเสียงดังไม่ได้นะ วันนี้ พี่เก่งนอนที่โรงพยาบาลนะครับผม เป็นการนอนโรงพยาบาลครั้งแรกนะ ไม่ใช่นอนแบบป่วยๆนะ มานอนเฝ้าคนไข้นะครับผมนอนเฝ้าแม่นะครับผม นี่แม่ของพี่เก่งอยู่ตรงนี้นี่เอง ตอนนี้ก็เวลา2 ทุ่มแล้วนะครับผม ก็ พยาบาลเขากำลังจะจ่ายยาให้คนไข้นะครับ ก็ยังไม่มีใครนอนเลยนะ พี่เก่งก็ยังไม่นอนนอนไม่หลับ ไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่า นอนโรงพยาบาลครั้งแรก ที่พี่เก่งนอนกับวันนี้ก็คือนี่เลย นอนใต้เตียงแม่นะครับผม นี่แหละที่นอนของพี่เก่งในคืนนี้ <laughs> จะนอนหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้เตียงข้างๆมีเด็กน้อยด้วย จะนอนหลับหรือเปล่าเนี่ย มาเอาใจช่วยพี่เก่งหน่อยครับ ขอให้พี่เก่งนอนหลับขอให้เช้าเร็วๆ พี่เก่งอยากต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนี้หลายคืนด้วยนะครับ เพราะว่าแม่ของพี่เก่งยังไม่หายดีเลยนะครับ งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เก่งขอตัว ไปนอนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวถ้าพี่เก่งนอนไม่หลับยังไงเดี๋ยวพี่เก่งมาอัปเดต ให้ทุกคนฟังเนาะ สำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้ก็6 โมงเช้าแล้วนะครับผม เป็น คืนที่ว่าโอ้ทรมานมากเลยนะ ที่นอนโรงพยาบาลคืนนี้นะเพราะว่านอนไม่หลับเพราะพยาบาลเขา ต้องมาตรวจคนไข้ตลอดทั้งคืนเลยนะครับทุกคนครับ ก็หลับๆตื่นๆนะส่วนมากจะไม่ได้หลับแหละ เอาละครับทุกคนคลิปนี้ก็คงจะมีได้เพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เก่ง Channel ด้วยนะครับผม เพราะว่าพี่เก่งนี้ต้องนอนที่โรงพยาบาลนี้สัก2-3 คืนนู่นแหละกว่าแม่จะได้กลับบ้านนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับหน้าจะไม่ล่างเลย บ๊ายบาย